สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็พามางานต้นไม้นะครับ Trendy Plant นะครับ central rama สองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าทางเข้านะครับ ก็จะมีในส่วนของกล้วยไม้นะครับ อ่านี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้สามร้อยบาทนะครับต้นนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยๆเลย นี่ ครับดอกไม้สวยมากเลยนะครับ อันนี้ สองร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมดูด้านในนะครับ ด้านในตรงนี้ก็มีนะครับ โอ้ต้นละหนึ่งพันบาทนะครับหกร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สองสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตรงด้านหน้านะครับ ก็จะมีสี่ต้นร้อยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดู ตรงนี้สี่ต้นร้อยนะครับ อันนี้ก็ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหนวดฤาษีนะครับ แล้วก็จะมีต้นสับปะรดนะครับ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยๆนะครับ อยู่ตรงอยู่ตรงด้านหน้าทางเข้าเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าขายเป็นต้นเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับไม่ไม่ใช่นะครับหนึ่งต้นสามสิบบาทนะครับสี่ต้นหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราพาไปดู ตรงด้านหน้านี้ก็จะมีบอนสีมาจัดจำหน่ายด้วยนะครับ บอนสีก็สวยอยู่นะครับนี่ครับนี่ สีสวยๆเลยนะครับโอ้อันนี้สวยนะ นี่ครับสวยมากเลยโอ้ แต่ต้นละเจ็ดสิบบาทก็มีนะครับ อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับ หนึ่งร้อยบาท อันนี้จะออกสีดำๆหน่อยหนึ่งสวย อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้ก็สวยครับ ครับไปอันนี้อะไรต้นอะไร อันนี้โหย่าต้นละแปดสิบบาทนะครับ แล้วก็จะมีเคราฤาษีด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีกล้วยไม้นะครับ สวยๆเลย เดฟฟิลิปปินส์นะครับ สี่พวงหนึ่งร้อยบาทนะครับกล้วยไม้ก็สวยๆนะครับนี่ ครับ ครับมาครับเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันดีกว่านะครับ ครับตรงนี้นะครับด้านหน้าทางเข้านะครับก็จะมีอยู่สองวันนะครับวันที่หกที่เจ็ดนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับถ้าหากท่านใดสนใจก็แวะมาได้นะครับเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองนะครับ นะครับ ครับเราเข้ามาก็จะมีต้นไม้โอ้โหไม้ด่างสวยๆเลยนะครับ อืม เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ โอ้ไม้ด่างสวยๆเลยนะครับ สวยมากเลย ฟอร์มสวยๆเลย อืม สวยมากอันนี้สวยสวยมากนะครับเนี่ย โอ้โห สวยมากเลย นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นไม้ด่างเหมือนกันนะครับ มีมอนสล่านะครับด่างสวยๆนะครับ อืมโอ้โหโชคเก้าชั้น ยังสวยอะครับ สวยมากเลยดูดิ ว้าวสวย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  อันนี้ก็สวยเลยอยู่ในกระถางก็สวยนะครับเนี่ย ว้าวเดี๋ยวลองมาดูด้าน อืม แต่ต้นไม้ก็จะมีราคาสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็สวยนะ อ๋อครับ สวยมากเลยโอ้โหใบนี้ยิ่งสวยเลย ครับ โอ้โห นี่ ฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลยครับดูดิดูใบครับ โอ้โหยังสวยเลย โอ้โหนี้ยิ่งใบใหญ่มาก สวยมากนะครับฟอร์มสวยมาก ไม่มีตำหนิเลย โอ้โหยังสวยเลย นะครับ นี่ ก็มีบอนกระดาษด่างยังสวยเลยนะครับ โอ้โหยังสวยฟอร์มสวยมากเลยครับ นี่ครับร้านนี้ก็โอ้โห ต้นเฟิร์นสวยๆนะครับอันนี้ตรงนี้นะครับโอ้โห สองพันห้าร้อยบาทนะครับตรงนี้เซตนี้นะครับ ลองดูดิอันนี้เท่าไหร่อันนี้ ต้นละหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้สี่ร้อยห้าสิบบาท ก็หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทก็มีนะครับต้นนี้ต้นเล็กๆสวยๆนะครับอันนี้หนึ่งพันห้าร้อยนะครับ อันนี้หกร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นไม้สวยๆเลยนะครับนี่ อันนี้ก็โอ้โหหนึ่งพัน หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อสเปกตินัมขายด้วยนะครับ อืม อันนี้ก็สวยนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูมอนสล่าก็มีนะครับ สวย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  ว้าวอันนี้ก็สวยนะครับ อืม ได้ไฟด้วยแล้วครับ ผมว่าเลยสวย ต้นละหนึ่งพันบาทนะครับ ตรงนี้ มีหลากหลายราคานะครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับ เพราะต้นไม้เขาจะสวยมากเลยนะครับ โอ้โห สวยมากเลย ตรงด้านล่างนะครับ ก็จะมีสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ อยู่ในตู้นะครับ ด่างสวยๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านล่าง โอ้อันนี้ยังสวยครับ อืม นี่ครับ ก็จะเป็นไม้ด่างสวยๆนะครับ อืม โอ้อันนี้สวยจังนะครับ อันนี้ใบอย่างเงาเลย โอ้ย เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ครับ ใบอย่างสวยครับเนี่ย โอ้โห อันอันนี้มีด่างเหลืองเขียวนะครับ มันจะเป็นด่างมิ้นมิ้นเขียวมิ้นมิ้นนะครับ สวยมาก อันนี้ก็จะอีกบูธหนึ่งนะครับ นี่ครับ มีต้นไม้นะครับ มีบอนแบบใหม่มานะครับ สีแบบสวยๆครับ ออกม่วง ม่วงด่างนะครับ ออก dark dark ด้วย สวยๆนะครับ โอ้อันนี้ก็ต้นนี้ก็สวย สวยมากเลย อืม ครับ นี่ครับ อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาท ด่างเหลืองสวยๆเลยนะครับ ฟอร์มสวยมากเลยนะครับ อืม แล้วก็มีกล้วยด่างด้วยนะครับ นี่ครับ ว้าว อันนี้ก็สวยนะครับ เนี่ย อันนี้แบบด่างเขียวแบบใบเงาเงาสวยมากครับ นี่ครับ เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวดูขวามือ นี่ครับ อืม สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ อันนี้ก็สวยนะ ดูดิ ใบเงามาก โอ้โห ดูดูดูฟอร์มตรงต้นนี้ครับ ยังสวยเลยอะฮะ โอ้โห ให้ดูความสวยงามใกล้ๆนะครับ โอ้ยังสวยนะครับ ตรงด้านในก็มีนะครับ โอ้ มีกล้วยไม้ด้วยนะครับ กล้วยไม้ก็สวยนะ นี่ อันนี้ก็สวยครับ อันนี้โชคเก้าชั้นนะครับ โอ้โห กล้วยไม้ก็สวยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ขายต้นละห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ ยังไม่มีดอกนะครับ อืม เดี๋ยวลองมาดูตรงนี้นะครับ ว้าว ตรงนี้สวยนะ ดูดิ อืมอันนี้ก็สวยครับ อันนี้จะออกเขียวเขียวเขียวเข้ม สวยมาก เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ครับ อยู่ใน อยู่ในอะไรอ่ะ พลาสติก ครอบไว้นะครับ โอ้โห อันนี้อันนี้สวยอ่ะ อันนี้เสน่ห์จันทร์ก็สวย ดูดิ โอ้โห ยังสวยอ่ะ นะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวให้ดูต้นเล็กๆนะครับ โอ้ สวยครับ นี่ สวยมาก ครับ อืม นี่ครับ อันนี้ก็จะต้นละสามสิบบาทนะครับ อันนี้ครับ อืม สวยๆนะครับ ครับ ครับ อันนี้ครับ ต้นนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ โอ้นะครับ อันนี้ต้นเล็กๆต้นนี้นะครับ ขายอยู่ที่ สามเค ครับ ดูฟอง ไปดู อันนี้ก็ สาม สามเค นะครับ แต่ตรงนั้นน่าจะเป็นเบอร์ สามสิบห้า เบอร์ของเขา นะครับ สามสิบเค อันนี้ สามสิบเค นะครับเนี่ย อันนี้ สิบเค นะครับ ต้นเล็กๆนะครับ โอ้แต่ตรงนี้สวยมาก นะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูร้านอื่นครับ นี่ครับ ต้นเล็กๆสวยมากเลยนะครับ อืม อันนี้ก็สวยนะครับ ด้านบนใบยังสวยนะครับ โอ้ มาดูในตู้ครับ โอ้ย ในตู้ยังแจ่มเลยอ่ะ สีสดมากเลยครับ ด้านบนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเค นะครับ ตรงนี้ นะครับ ด้านล่างก็มีนะครับ อันนี้เหมือนประมาณว่าเขาจะพ่นยาเคลือบเงานะครับ จะดูออกเป็นสวยสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ อันนี้ สามสิบสามเค นะครับเนี่ย ต้นนี้ แล้วก็ส่วนตรงด้านในเนี่ย ในตู้เนี่ยนะครับ สองร้อยสามสิบเค นะครับ อันนี้ก็ ยี่สิบแปดเค โอ้ ต้น เอาโห ดู ก้านส้มฟอร์มนี้สวยมากครับ ด้านล่างนะครับ ยังสวยเลยนะครับ อืม นี่ครับ นี่ก็สวยครับ อืม อันนี้อะไรครับ มังกรนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับ ต้นนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ มีต้นมอนสล่าอย่างด่างสวยๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็สวยนะครับ อืม สวยมาก อันนี้เสน่ห์จันทร์นะครับ สวยนะครับ อืม ในตู้ก็สวยนะครับ เดี๋ยวให้ดู ไอ้ต้นนี้ครับ สวยมาก ข้างล่างใบจะเป็นสีชมพูนะครับ ตรงใต้ใบนะครับ อ่า ครับ อืม ดูดิ นี่ครับ สวยนะครับ อืม นี่ครับ ด่างสวยๆเลย อันนี้มีด่างชมพูด้วยนะครับ โอ้อันนี้ยังสวยอ่ะ ฟอร์มยังสวยนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงต้นที่เขาอยู่ในตู้นะครับ นี่ โห สวยมากครับ อืม อ่า ตรงนี้เท่าไหร่ อันนี้หกสิบห้าเค นะครับ ว้าว นะครับ นี่ครับ ครับ ร้านนี้ก็สวยนะครับ ว้าว โอ้โห อันนี้ก็ยังสวยเลย สวยมากนะครับ ยิ่งตรงที่อยู่ด้านในตู้นะครับ อันนี้ชื่อต้นเดวิลนะครับ สวยมาก ใบเดี๋ยวนี้แบบว่าด่างสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ต้นไม้ด่างเนี่ย อืม นะครับ อืม อืม นะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับ อันนี้ก็สวยครับ โอ้โหในตู้นี้ยิ่งสวยเลยอ่ะ เห็นไหมครับ โอ้ ดูตรงนี้ครับ ด้านล่างก็ว่าสวยแล้วครับ ในตู้ก็สวยอีก เนี่ย สวยมาก ก็ราคาก็ หลักหมื่นนะครับ สามสิบเค อย่างเงี้ยครับ สี่สิบห้าเค อย่างเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างจะแรงอยู่เหมือนกันครับ ราคาแต่ด้วย ต้นไม้สวยอะครับ นี่ครับ
เรามาเดิน
ครับ นี่ครับ ก็จะมีต้นเล็กๆด้วยนะครับ อืม ต้นเล็กๆสวยๆครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ ฝั่งนี้นะครับ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็มีนะครับ ครับ นี่ อันนี้ก็สวยครับ มันบางทีเห็นแบบ สีเขียวๆด้านๆนะครับ มันด่างสวยนะ เออ ดูสิ สวยมากเลย นี่ครับ สวยจริงๆเลยนะครับ ครับนะเดี๋ยวไปดูตรงด้านหน้านะครับ ตรงนี้ เออ อันนี้แปลกดีนะครับนี่ครับ นี่ แปลกดีมาก อันนี้อย่างนี้ครับต้นละห้าร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทก็มีนะครับ อืม เดี๋ยวขอดูก่อน โอ้อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ ต้นนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ด่างก็สวยนะ เนี่ย ด่างน่ารักน่ารัก ครับ อืม ครับ นะครับ นี่ สวยๆเลย โอ้โห ดูดิ ใบเงามากเลย สวยมากนะครับ ก็จะมีต่างชาติมาซื้อนะครับ ก็เห็นมีมาซื้อเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ต่างชาติ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ เนี่ย สวยมาก ไม้ถ้าใครอยากเห็นไม้ด่างสวยๆมาได้เลยนะครับ เซ็นทรัลพระรามสองนะครับ วันที่หกวันที่เจ็ดนะครับ นะครับ ร้านนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นโชคเก้าชั้นสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห นะครับ แล้วก็ตรงด้านนี้ก็จะมีกาแฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ เขาขายอะไรตู้ที่ใส่ต้นไม้ครับ เป็นพลาสติกนะครับ อือหือ นะครับ ครับ นี่ครับต้นไม้สวยๆเลย ใบยังเงาครับ อืม ว้าว ยังสวยเลย นะครับ อันนี้ก้านส้มนะครับ สวย ก้านส้มออกโอ้ยด่างสวยมาก ด่างสวยมากเลย
อันนี้มัน
โอ้โห
ไว้ร่มก็จะเขียวไว้
อันนี้ก็จะมีกล้วยด่างนะครับ ให้ดูครับสวยๆเลย กล้วยด่างสวยๆนะครับ อืม นี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ ต้นบอนสวยมาก โอ้โห สวยมาก อันนี้จะเป็นเหมือนดำด้านๆนะครับ แต่ด้านนี้ก็จะเงาๆนิดนึง สวยครับ อันนี้ในตู้เห็นไหม นี่ครับ แปดสิบเค ครับ เออด้านในนะครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับ แปดสิบเค ว้าว ดูต้นนี้ครับ ยังสวยครับ อืม นะครับ เราเห็นซ้ายมือนะครับยังสวยเลยครับ โอ้โห อันนี้ฟอร์มสวยครับ นี่ต้นใหญ่ๆก็สวยครับ สวยมากนะครับ โอ้ด้านบนก็สวยครับเดี๋ยวให้ดูนู่นครับ พอดีเขามีติดลูกค้าอยู่ว่าจะไปถ่ายซะหน่อย ไม่เอาดีกว่านี่ครับ นี่ยังสวยเลยนะครับ อืมอันนี้ก็สวยครับเนี่ย ว้าวยังสวยเลย นะครับ อันนี้ก็สวยนี่นี่นี่ สวยมากอันนี้ก็สวยนี่ ฟอร์มอย่างสวยครับ ไปครับไปดูตรงอื่นกันก่อน นี่ครับ มีแต่ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับดูดิ ว้าวสวยมาก ดูดิ โอ้ ใบใหญ่ๆสวยๆเลย น่าจะราคาค่อนข้างสูงขนาดต้นนี้นะ สิบห้าเค นะครับนี่ นี่ครับนี่ ตรงนี้นะครับก็เมื่อกี้นะครับเห็นมีขายอยู่นะครับ นี่เขาก็จะมาใส่ต้นไม้แบบนี้ครับ นี่อันนี้ใบเดียวก็สวยนะเนี่ย โอ้โห อันนี้ สวยมากเลย อยากให้มาเห็นของจริงกันเลยครับ ครับ นี่ครับนี่เหลือบมาเห็นก็สวย อืมด้านบน ฟอร์มสวยมากเลย อันนี้ก็สวยครับ อืม นี่ครับ ว้าวสวยนะ นี่ก้านส้มก็สวยครับด่างสวยๆเลย มาดูครับ นี่ครับ สวยมาก เดี๋ยวเราพาไปดูตรงด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไกลๆสวยมากเลย โอ้โห นะครับถ้าหากท่านใดสนใจนะครับเข้ามาชมได้นะครับ เซ็นทรัลพระรามสองนะครับ บอกเลยว่าใครชอบ ไม้ด่างสวยๆมาได้เลยนะครับไม่ ไม่เสียใจนะครับว่าได้มาดูของสวยงามนะครับ นี่ครับ อืม อันนี้ก็สวยเฟิร์นนะครับ ครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูตรงในตู้นะครับ
Opo ma'am, iba-ibang klaseng maidenhair.
ว้าว ยังสวยเลยนะครับนี่ ว้าวดูดิ ได้ยินไหมครับก็ นี่ครับ ว้าว ให้ดูนะครับนี่ครับนี่สวยนะนี่นี่เดี๋ยวให้ดูดูต้นนี้ สวยจัง นี่ครับ สามร้อยบาทนะครับ อันนี้ถ้าเป็นด่างชมพูเนี่ยหกร้อยบาทนะครับ สวยจัง ไปดูนะครับ อันนี้ก็สวยครับ อันนี้ก็สวยนะครับ สิบแปด เค ว้าว เดี๋ยวให้ดูตรงต้นนี้ต้นนี้ครับ ฟอร์มสวยๆเลย โอ้โห นี่ สวยมากนะครับมาดู กวักมรกตด่างด้วยนะครับ เนี่ยเป็นไงครับ สวยมากเลยนะครับ โอ้อันนี้อยู่ขายอยู่ที่ เก้าจุดห้า เค นะครับ สวยมาก ดูดิ ครับมาดูตรงก้านส้มด้านบนนะครับ นี่ อันนี้ก็สวย ฟอร์มสวย ใบสวยนะครับ โอ้โหอันนี้สวยมาก ฟอร์มยังสวยอ่ะต้นเนี้ย ครับผม ครับนี่ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ มีต้นไม้สวยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ใบแปลกๆนะครับ ก็จะมีไม้ด่างสวยๆนะครับ โอ้ร้านนี้สวยมาก ดูใบนู้นครับโอ้โหตั้งหูแบบตั้งแบบสวยมาก นะครับ โอ้โหอันนี้ก็สวยนะนี่ นะครับนี่ครับ ครับ นี่ครับ ว้าว สวยนะ สวยจริงๆครับ โอ้อันนี้นะครับ สิบสอง เค เนี่ยใบแบบ เขียวด้านนะครับเดี๋ยวให้ดู ว่าด่างสวยมากเลยครับ สิบสอง เค นะครับต้นนี้ นี่ดูให้ดูฟอร์ม ยังสวยครับตรงยิ่งตรงนี้ครับ เขียวด้านสวยๆเลย นี่ แล้วก็มีมกวักมรกตด่างด้วยนะครับ อันนี้โดนไฟก็สวยนะ โซเอานะครับ โอเคครับ นี่ครับฟอร์มสวยๆเลย ให้ดูนะครับ ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อืม อันนี้ ต้นเล็กๆนี้สวยมาก ดูดิ นี่ครับ สวยๆนะครับ ต้นเล็กๆก็มีนะครับนี่ครับ นี่ครับ ด่างสวยอยู่เหมือนกันนะครับ ต้นเล็กๆ อืมครับ ไปครับ นี่ครับ ในตู้นี้ก็มีพัดลมให้ด้วยนะครับเนี่ย อืม ด้านล่างก็มีนะครับ อืม ในตู้ก็สวยนะ นะครับ อันนี้แปลกมากเลย นี่ สวยมาก ไปดูตรงนี้ดีกว่าครับ อ่า แวะมาดูตรงร้านนี้ อืม ดูนี้นี่ โอ้ ยังสวยครับ นี่ครับ อ่า มาดูตรงนี้ก่อน อันนี้เฟิร์นหรือเปล่าครับ เฟิร์นใบแปลกๆดิ สวยสวยสวย นี่ โอ้เดี๋ยวให้ดูตรงต้นนี้นะครับ เนี่ยครับ ยังสวยอ่ะ โอ้ โอ้อันนี้ก็น่ารักครับ ด่างชมพูด้วย อืม อันนี้สวยสวยสวย อันนี้สวย ว้าว ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ก็ยังไงก็ฝากช่อง mee pha teaw ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกคำว่าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ